สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ทางการเมืองที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นางสาวอรุณีกาศยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ บอกว่าตอนนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหญิงของพรรคเพื่อไทยรวมทั้งหมด ยี่สิบ คน มีการออกแถลงการถึงอธิการ ถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาเพื่อขอความเป็นธรรมให้นักเคลื่อนไหวทางความคิดได้รับสิทธิประกันตัว โดยมีระบุบอกว่าตลอดเวลาที่ทุกฝ่ายได้พยายามต่อสู้และยื่นประกันตัวเพนกวินพริชชิวรักษ์รุ้งปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล ทนายอานนท์หรือว่าอานนท์นำพา ไม้พานุพงษ์จาดนอกแอมมี่เดอะบอททอมบูหรือว่าชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์จัสตินชูเกียรติแสงวง และพอร์ตไฟเย็นนายปริญญาชีวินกุลปฐมเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะเพนกวินและก็รุ้งที่แสดงเจตจำนงอย่างแรงกล้าเรียกร้องอย่างสันติวิธีด้วยการอดอาหารเพื่อขอความเป็นธรรมในการต่อสู้คดีสสหญิงเพื่อไทยได้ติดตาม นางสุรีรัตน์ชีวารักษ์แม่ของเพนกวินที่พยายามทุกวิธีทางเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ลูกได้รับสิทธิประกันตัวพร้อมกับกลุ่มนักเคลื่อนไหวทางความคิดทั้งหมดตามบทบัญญัติของกฎหมายเพราะยังไม่มีคำพิพากษาออกมาว่าได้กระทำความผิด จึงควรเป็นสิทธิอันชอบธรรมที่ประชาชนทุกคนในประเทศนี้สมควรจะได้รับ ด้วยจิตวิญญาณของคนเป็นแม่ บอกว่าเราขอแสดงจุดยืนในฐานะแม่คนหนึ่งที่รับรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงหัวอกของเป็นแม่ คงไม่มีเพียงวันเดียวที่แม่จะกินอิ่มนอนหลับด้วยเพราะลูกกำลังลำบากร่างกายเพนกวินและรุ้งแสดงจุดยืนอดอาหารต่อเนื่องมากว่า สี่สิบ วันแล้ว วันนี้ร่างกายซูบผอมอ่อนแรงการให้น้ำเกลือและวิตามินก็ไม่สามารถกระทำได้เพราะเกินขีดจำกัดที่ร่างกายมนุษย์จะรับได้ เราจึงอยากวิงวอนขอให้ศาลมอบความเมตตากับนักเคลื่อนไหวทางความคิดทุกคนให้ได้รับสิทธิการประกันตัวตามกฎหมายและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ รวมถึงพันธกรณีตามกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและการเมืองข้อ เก้า วรรคหนึ่งบุคคลทุกคนมีสิทธิในเสรีภาพและความปลอดภัยของร่างกายบุคคลจะถูกจับกุมโดยอำเภอใจไม่ได้บุคคลจะถูกลิดรอนเสรีภาพของตนไม่ได้ยกเว้นโดยเหตุโดยเป็นไปตามกระบวนการที่บัญญัติไว้ในกฎหมาย การได้รับสิทธิ์คือความหวังและเป็นตัวแทนของความเมตตาผู้ที่เป็นแม่ทุกคนต้องการได้รับความยุติธรรมเพราะชีวิตคนไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นใครก็ตามย่อมมีค่ามากที่สุดเสมอในสายตาของผู้เป็นแม่เก้าครั้งที่ต่อสู้เก้าครั้งที่เรียกร้องขอสิทธิประกันตัวแปดสิบวันที่นักเคลื่อนไหวทางความคิดถูกกักขังแม้ถูกจองจำทางร่างกายแต่หาได้ถูกจองจำอุดมการณ์ไม่ ศาลที่เคารพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหญิงพรรคเพื่อไทยขอแสดงเจตจำนงในการร้องขอความเป็นธรรมให้กับนักเคลื่อนไหวทางความคิดทั้งหมดโดยมีรายนามดังต่อไปนี้นะฮะ ก็คือกิตติธัญญาวาจาดีอุบลราชธานีเขตสามสุภาพรคงวุฒิปัญญา กรุงเทพเขตยี่สิบเก้าจิราพรสินธุไพรร้อยเอ็ดเขตห้าจุฑาพัฒน์เมนะสวัสดิ์ อุดรเขตห้าชนกขันธาทองอาจันทาทองหนองคายเขตสอง ทัศนีบูรณะบูรณุปกรณ์เชียงใหม่เขตหนึ่ง เทียบจุฑาขาวขำ อุดรเขตแปดธีรรัตน์สำเร็จวานิชกรุงเทพเขตสิบแปดบุญรื่นศรีธเนศ ศรีทเรศกาฬสินธุ์เขตหนึ่งผ่องศรีแซ่จึงศรีสะเกษเขตแปด พรเพ็ญบุญสิริวัฒนกุลชัยภูมิเขตห้ามนพรเจริญศรีนครพนมเขตสองมุกดาพงสมบัติขอนแก่นเขตสี่และอองติยะไพรัตน์เชียงรายเขตเจ็ดสกุณาสารนันท์สกลนครเขตห้า สมหญิงบัวบุตร อำนาจเจริญเขตหนึ่งสรันนันท์ อันนนพพรขอนแก่นเขตแปดสิรินธรรามสูตรน่านเขตหนึ่งอนุรักษ์บุญสนบุญสนสกลนครเขตสี่แล้วก็อาพรสาราคำอุดรเขตสี่นะครับนี่เป็นผู้ที่ลงชื่อในการที่จะยื่นไปยังศาลนะฮะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นการเปลือยนะฮะเปลือยให้เห็นอย่างล่อนจ้อนนะว่าคนของพรรคเพื่อไทยเหล่านี้ คิดอย่างไร เห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของบรรดากลุ่มม็อบราษฎรหรือที่เรียกกันว่าม็อบสามนิ้ววันนี้ทุกอย่างกระจ่างชัดครับ